Farhan Chanel สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Farhan Chanel ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาสครับ มีทั้งเอ่ออะไรนะครับ ที่เพาะพันธุ์สัตว์โคกไม้เรือ เยอะอีก รอดูเซอร์ไพรส์ครับทุกคนเซอร์ไพรส์บอกไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ป้ายถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลย ไปเจอกันที่สถานีเพาะพันธุ์สัตว์โคกไม้เรือนะครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ
Beli.
โอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในกันนะครับ
Tadi ya?
ไปดูข้างในกันนะครับ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าโคกไม้เรือนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับผมกำลังเดินนะครับ ครับข้างนอกก็จะเป็นนกหงส์หยกนะครับ
นกกระเปาะ
แล้วก็อันนี้ก็นกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนลอง search หานะครับคนนกยูงครับกระจงครับเจอครับทุกคน อันนี้เป็นเขาเรียกว่าไก่จุนะครับ ไก่จุสวยมากครับทุกคน สวย
โผนี่
อันนี้เป็นนกปลอดหัวโขน นกกรงหัวจุก เสียงนกหัวขวานครับ แล้วก็มีตัวนกหัวขวานอยู่ในกรงด้วยนะครับ ใหญ่มาก เสียงโคตรดังครับทุกคน ดูครับ เป็นไก่ฟ้าหลังขาวนะครับ สวยมากครับทุกคน นกแว่นสีเทาครับทุกคน สวยมาก ดูครับ ไก่ป่าครับทุกคน ใหญ่มาก เหมือนกันครับ
ไข่ปลาตุ้มหูขาว
นี่ครับ ดูครับ มีเสียงด้วยครับทุกคน สวยสวยสวย
อันนี้สีขาว มีสีขาวก็ไม่เกี่ยวเหมือนกัน
สีขาวก็สวยเหมือนกันเดี๋ยวจะพาดู
Tengok Tuhan jadinya dah ni.
ทุกคนดูครับ
Masya Allah dah.
สีขาว
สีขาวก็สวยนะครับ
Turun turun hmm. Nah, tak tak. Hmm, tu nampak เห็นทั้งตัว
นกควานครับทุกคนตัวใหญ่มากครับทุกคน ตัวใหญ่มาก ดูไก่ครับทุกคน ไก่อะไรก็ไม่รู้ครับ ดูเขานอนครับเขานอนแบบนั้นครับทุกคน โอ้ ทุกคนครับดูจระเข้ครับทุกคนจระเข้ตัวใหญ่มากครับทุกคนโอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยครับครับดูแมวดาวครับ เดี๋ยวผมจะซูมใกล้ๆครับ ดูครับ เหมือนเหมือนลูกแมวมากครับทุกคน ทุกคนครับผมเจอคาปิบาร่าครับทุกคน โอ้โคตรสวยครับทุกคน โคตรสวย ผมอยากลองจับแต่เขาอยู่ในกรงนะครับ ถ้าผมจับได้ผมอยากจับมาก เดี๋ยวผมจะซูมอยู่ใกล้ๆนะครับ สุดแล้วนะครับสุดแล้วครับทุกคน ดูครับ ดูนะครับ เดินมาเหนื่อยมาก ระยะทางคือ ไกลเหมือนกันนะครับ โอ้เสียงลิงครับทุกคนดังมากดังมากครับทุกคน ครับทีนี้ครับทุกคน ครับนกแก๊กครับทุกคน นกแก๊กหรือนกแกง ตรงอย่างนี้ครับเรียกได้ทั้งสองครับ นกตัวนี้สวยมากผมดูแล้ว แตกต่างจากคนอื่นนะครับ ผมมาเจอนกแก้วอีกแล้วครับ โอ้สวยมากครับ หลายตัวมากทุกคนมาดูครับ หลายตัวมาก ของจริงครับทุกคน โอ้ดูนกแก้วครับ อืมตัวสองสองตัวนี้ผมชอบมากครับทุกคนสวยมาก สวยสีก็สวยนะครับ อืมข้างๆนั่นก็คือนกพิราบ มากพูดได้ด้วย ครับหมดแล้วครับทุกคน หาเดินเหนื่อยมากครับ
Burung boleh pergi lah.
ส่วนมากจะเป็นนก
Budak tu ha, budak
นกนกแก้วอะไร
apa atau ni bawa mai.
ประมาณนั้นครับ เดี๋ยว เจอกันบนรถนะครับ ไปเราจะไปกินข้าวที่หาดจอกปอเพราะตอนนี้เวลา เที่ยงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ หาดจอปอเลยนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาถึงหาดจอปอครับ สวยมาก ดูครับ ลม ลมสบาย เหนื่อยจากการเดินเมื่อกี้มาก โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู ครับตอนนี้เรือเข้าเยอะมากครับทุกคน วู้สบายมากครับทุกคน ทุกคนดูเรือครับ ทุกคนดูเรือครับ โอ้โหครับ ดูแต่ละอันครับ โอ้โห ปลา ปลาน่าจะเยอะนะครับ ดูครับ เรือ
นี่นะครับบรรยากาศของพวกเรา
เรือเยอะมากนะครับทุกคน ดูครับทุกคน อู้ทะเลสวยงามมาก
นู่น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 
ทะเลสวยงามมากครับทุกคน ดูครับ ตรงนี้เป็นที่เก็บเรือของพวกเขานะครับ ดูครับ เรือเยอะนะครับ เรือก็จะเข้ามาประมาณนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้แล้วก็ไปจอดข้างในนั้นนะครับ ดูครับ สวยมากครับทุกคน โห เจ้าทุกคนลองมานะครับ บรรยากาศคือสบายมาก ขอตัวไปกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ครับเราจะไปอ่างเก็บน้ำยางแดงนะครับ นี่นะครับ
แว่เอากาโต
เรามาถึงที่
กาโต
อ่างเก็บน้ำยางแดงนะครับ อ่าเราแวะมากินข้าวเย็นนะครับ
โอ้นะ
ครับลมแรงมากครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงบ้านแล้วนะครับ อ่านะครับ อ่าถ้าทุกคนคิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
The reason I'm strong, you where I belong. In a world spinning out of control, the reason for my pride, you are my guide. And I will always follow your way, your way, your way. Oh, alayka sallallahu, oh Muhammad. Peace and blessings on you every day. Alayka sallallahu, oh Muhammad. You inspire me in every way. I promise that wherever I go, whenever